มาจ้า มาเบิ่งการสุ่มปลาจ้า สุ่มปลาบริษัทเบทาโกรจ้า
หมอก็ทำชุ่มชุ่มมาสองบ่อแล้วอยู่เอาบ่อสามอยู่ จ้า ไปโน่นห้างบ่หมอ
ไป
ไป
ต้มต้มไก่ไว้ถ่ารถ
หลายเจ้าหลายเจ้า
ทำพวกเจ้าบายพอดีล่ะ เออพวก
ปาด
พวกเจ้ามาจังไดมื้อนี่ตุข่อยเข้าประชุมมื้อนี่
ถ้าเบิ่งจ้าสิได้หลายบ่
เอาไปซื่อๆนะมาให้ซื่อๆคือบ่ไม่โอกาสมาให้พร้อม
จึดจึดจึด
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งน้ำข่อยบ่อหนึ่งบ่
เบิ่งสิได้หลายส่ำใดเด้อจ้าเด้อ
ปาดมาเนี่ย
มันเสียหลายโพด เออก็ปรับสภาพน้ำก็ดีขึ้นอยู่ดอก
จังหวะนี่ล่ะปาด
แต่ว่าข้อสำคัญนั่นไมโครการ์ดกับเบิร์ด เอ เอ็ม กับเบิร์ดจะได้ไปซื้อ เอ เอ็ม ใหม่นั่น
บ่นี่ตัวหน่อยตัวมู
นั่นล่ะ
ใหญ่แล้วก็น่าว่าที่ใหญ่กว่าหมู่เด้นี่โอ้หลายเด้นี่
นั่นล่ะลากไปเสียง
ได้หลายแม่ โอ้หลายอยู่
ลงสองไป
โอ้ยแม่
หนึ่งสองครับ
โอ้ยเอาขึ้นไว้บ่ล่ะ พอดีหมอได้แหเออพอดีหมอได้แหมาพร้อม บ่แม่นอันนี้ของบักโป้เขาเพิ่นสิเอาไปส่งคืนของบักมืด เออเพิ่นว่าเอาไปส่งเองเด้อเพิ่นหา
อันนี้เอา
เออ
เอาเอามานี่ก่อนเอาขึ้นมาก่อนเอามามาตั้งรถ
เอาตาสั่งเอาขึ้นมาน้ำ เออ ตัวแล้วเมื่อวานนี่
โอ้ยบ่แม่นได้จับก่อนซะละบ่
เออโบตัวตัวละโลก็มีล่ะ
ถ้าน้องไปไงเราก็ได้อยู่เขาไปไงน้องไงไปจับก้อนเนี่ยเลยพวกกันว่าสิ
คุณยายไปเอากล่องถุงมาใส่ในเปียง
กล้องนี้จะสมุดนะ
เอากล่องถุงมาเบิ่งตัวปลาในเปียง
เออตัวปลาแม่
ก้อนนี้มันห่างเด้
มันห่างก็บ่คือดอกหมอ แม่น
รถอยู่แต่แม่รถอยู่ ตอนนี้ผมมันหลายกว่าเขา
ไปจ้ะ ไปดูปลาจ้ะ
โอ้โหไม่ใช่เหรอเจ้าเนี่ย
เขาจับหรอ
แต่ผู้ใหญ่จะปอเนี่ยสองบ่อนั่นน้อยเดี๋ยวตรงรถบ่อนี้ไปเห็นบ่อนั่น
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ให้บ่อละสี่เด้นี่สี่ถังเขาให้ห้าบ่อนี้ให้หกเดี๋ยวจะให้หกสองหมื่นนี่
อืม ตายหลาย ตัวใหญ่กว่าหมู่
มันตาย
อืม
เฮ้ย เนี่ยได้หน่อยเนาะ
<laughs> หลงสนแล้วคุณน้าก็ดาย
นี่นี่เป็นได้หน่อยเนาะ
เออเสียง
เอานี่
ปลาโดดอีกโดดข้างนอก
พี่
อุ้ยตายตัวนี้ตก
จับเอาท่านรถ
ออกมาแต่หึงนี่คือ หาตัวไหนกันนี้
เห็น
มีปลา ของว่านี่ หลายไส้ แต่ว่ามันก็ดีกว่างวดที่แล้วเด้ งวดที่แล้วโตใหญ่อยู่สิบกว่าตัวเนี่ย
เออตัวหนึ่งสองตัวโลก็มีแล้วตัวนี้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อ่า
ปลาเจอขึ้นปลา สรุปปลา
ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ น่ายก
ไม่ขอไปสวัสดีกินยังเต่า
เท่าไหร่จ้ะ
เป็นปลาวันนี้เป็นปลา
เอาลง นับ
เท่าไหร่ก็ว่า
ส่งส่งบ่สวยเนาะปลาส่งโบอ๋ออย่าไปเทิมไปเทเด้อมือตลาดลงเทมือหมอไม่นับเด้อ
ตัวมันนะ
โอเค ใจเย็นจ้ะ
นับประจับพร้อมเด้อ
ตัวตรงตรง
แม่น
อันนี้ปลามันห่าง ไหนล่ะแม่บังติบ่บังนะ
เออปล่อยรถ
มันซ้ำกันล่ะเนาะปลาแม่เนาะปลาก็ได้จับตัวนี้บ่มีตัวใหญ่ดอกเนาะซ้ำกันเบิดนี่
เอาจักรุ่นนี่หมอ
สองรุ่นก็ได้ครับ
สี่ห้า สี่แปดสองรุ่นน่ะ สี่แปดมันบ่มีฝอยเนาะสี่เก้า สี่เก้า
สามสิบ
สี่เก้า ห้าสิบ
ห้า
เอา
เกี่ยวประกาศครับ
หมอ ของพี่ห้าสิบของน้า สามสิบแต่ว่ามันเป็นรุ่นนี้ได้ที่เหลือรุ่นสี่ตัวโลหะห้าสิบห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองน้องน่ะน้องเท่าไหร่สาม
ห้าสอง ห้าสาม
สี่ห้าห้า
ของพ่อน้องเท่าใด
สามสิบของน้องน่ะสามสิบของพี่หาสิบหาของน้องสามสิบ
เอาสิบห้าเนาะ
อืม
ไป
โอ้ตัวใหญ่
เอาไปตัวนี้กันเร็ว
เอาจะเอามา
เอาแล้วแต่ครับกดสิบหก
เอาละเด้อ เออ
แปดสิบหกเอา
เอา
เอาขึ้นมาเลย
แปดสิบหก
เอาขึ้นมาตั้งครับ
เนี่ย
แปดสิบเจ็ดจ้ะ
เอาขึ้นมาสร้างเอาขึ้นมาสร้างเออเออเรียกออกแล้วมันยังยังงามกว่าบอลนั่นเด้
โอ้ยย่าชาติเป็นนางตันทางเขาเลย
ตัวแปดสิบเจ็ดนะครับ
แม่น
สี่ตัวโลไป
อ๋อ
โอ้ยสองตัวโลก็มี
เก้าจุด
มีตัวโลกกับมี
ปลาสี่เดือนยังน้อยอยู่เลยเนาะ
เออคัดตัวใหญ่ออกกันแล้ว
เด้
มีบอลนี่แค่เนี้ยเขาเขา
อืม คัดตัวใหญ่ออกแล้ววันเถาะ
รันตัวใหญ่ออกแปดสิบหกโลแล้วนี่แปดสิบเจ็ดโลแล้ว
ตัดแต่ไฟมันบ่บัดนี้
เอา
เอาแต่
เอาออกไปเลยครับ
เอาเบิดเลยมันเอาเบิดเลยเพราะว่ามันพอกัน
เดี๋ยวไปจะบอกตอนนี้โปรทำนี้
อ่ะ
อืมถ้าตัวน้อยอีหลีไปเอา
สู่สามสิบเอ็ดนานแล้วเด้
สามแปดหนึ่งเก้า สิบ
สี่สิบ
เอานี่ลงบ่นี่มันมันก็ซ้ำกัน
สี่สิบบวกสามสิบเอ็ดป่ะครับ
ตามเบิ้ง
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
ตามเบิ้งนี่ตัวมึง
อันนี้อันนี้พ่อ เอาอีก
ไปได้อยู่ได้เนี่ยเนาะมันบ่
ก็เป็นหยังเดี๋ยวมาสั่งก่อนกันครับก่อนได้ดอก
อืมสั่งอีกชุดหนึ่ง ตัวหน่อยหนึ่ง อีกรอบ
เจ็ดสิบเอ็ดโตเนาะ
อืม
สิบ จุดสาม
สิบจุดสาม เริ่ม
สอง ห้า
ซุ่มทุกวันแล้ว
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ตัว จ้ะซุ่มทุกบ่ เขาสิไปหัวตัวไหนบ่ได้มันหน่อย
เป็นตัวนะครับ
ยี่สิบสี่ กะละมังเหลือแปดโลครึ่ง
กำลังมังเป่า
เหยียบแหเหยียบแหเหยียบแหโอ้ยแหบ่หมานซะเนาะบาดนี้เนาะ
เออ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  <laughs>
ยันแหบ่หมานเด้อบาดเนี่ย
เออหว่านบ่ได้หลายแล้ว
เหยียบแห
นี่บ่อนี่มุ่นกว่าหมู่บ่อหนึ่งนี่ มีตั้งแต่ไซส์หนึ่งถึงสิบสองโตโลเลยนี่
เสียงแค่ตอนขึ้นเลย
บ่อสอง
คือกันน้องข่อยก็
บ่อสาม
ขึ้นคือกันเนี่ยว่าสิจังไดใบโอกาสก็บ่มีต้องเอาไอ้นั่นล่ะไปซื้อไอ้
เยี่ยมแหละ
เยี่ยม
คำนวณว่าจะได้กี่ตัวโลนะจ๊ะแต่ละบ่อ
ว่าจะเอาน้ำหอยเลี้ยงเขามาใส่กูก็ว่าน้ำแป๊บน้ำแป๊บโอ้ยต้องตรวจน้ำอีกก้อนล่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นทีหลังนะจ๊ะ หวัดดีจ้า
ว่าน้ำ